จอมมารผงาดฟ้าตอนที่ 78 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ลู่บิงหยาแลบลิ้นน้อยๆและขึงตาใส่หลัวซิวด้วยความแง่งอน เหลียวเมิ่งเอ๋อหัวเราะในลำคอก่อนจะกล่าวว่าไม่จริงสักหน่อย แต่ถ้าเจ้าเป็นศิษย์ของข้าแล้วก็ ข้าคงต้องปวดหัวเพราะเจ้าไม่น้อยแน่ ด้วยเหตุนี้เองเจ้าถึงได้เป็นศิษย์ที่ไม่มีอาจารย์สินะ แต่เมื่อข้าช่วยดูแลภรรยาตัวน้อยของเจ้าเป็นอย่างดี ไม่ทราบว่าเจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไรบ้าง หลิวมิ่งเอ๋อกล่าวหยอกล้อใบหน้าของนางประดับด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนมากล้นด้วยเสน่ห์ คำพูดนี้ทำให้ลู่บิงหยาต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะนางรู้ดีว่าอาจารย์ของตนเองมักแสดงสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังใส่ผู้อื่นเสมอ ทุกคำพูดและการกระทำล้วนเต็มไปด้วยการวางอำนาจกดดันฝ่ายตรงข้าม การที่หลิวมิ่งเอ๋อพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับหลัวซิวเช่นนี้ จึงเป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่ง หลัวซิวเอง ก็เป็นลูกศิษย์มีอาจารย์แต่เป็นอาจารย์ที่ชอบก่อเรื่องมากกว่าตัวเสียอีก ไม่งั้นอาจารย์เขาคงไม่ต้องหลบหนีลงไปอยู่ใต้เหวลึกยาวนับหมื่นปีเช่นนั้นหรอก ข้าเป็นนักหลอมโอสถระดับ4สามารถหลอมยาสร้างฐานปราณได้มีคุณภาพดีเยี่ยม หากท่านผู้โสต้องการสิ่งใดก็ขอเพียงบอกมาเท่านั้นขอรับ หลัวซิวยิ้มกว้างด้วยความมั่นใจ จริงเหรอ ใบหน้าของเหลียวมิ่งเอ๋อเผยความประหลาดใจโดยไม่รู้ตัว จะบอกว่าเจ้าสามารถหลอมยาสร้างฐานปราณได้แล้ว ลู่บิงหยาไม่อยากจะเชื่อเช่นกัน แต่เมื่อเห็นความมั่นใจในแววตาของหลัวซิว นางก็เชื่อคำพูดของเขาทันทีเพราะนางเชื่อมั่นในตัวเขามาโดยตลอด พี่เซียวหลัวท่านเก่งที่สุด ท่านไม่ทำให้ข้าผิดหวังโดยแท้ ลู่บิงหยากล่าวรอยยิ้มที่เบิกบานเต็มใบหน้ามือของนางบีบมือของหลัวซิวอย่างนุ่มนวล แววตาเป็นประกายหวานซึ้ง หลัวมิ่งเอ๋อรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าหลัวซิวเป็นนักหลอมโอสถระดับ4เพราะเขาเป็นสามีอนาคตของลูกศิษย์เพียงคนเดียวที่นางรักที่สุด ดังนั้น หลิวมิ่งเอ๋อจึงตรวจสอบดูให้ดีว่าหลัวซิวเป็นคนที่มีอนาคตหรือไม่ และหลัวซิวก็ไม่ทำให้นางผิดหวัง ในทางกลับกันเขายังสามารถทำได้เกินความคาดหมายของหลิวมิ่งเอ๋ออีกด้วย แม้ว่านางเองจะกังวลเกี่ยวกับปัญหาที่เขาก่อเอาไว้ในอดีต แต่ก็เห็นได้ชัดว่า ผู้อาวุโสของสำนักไทอู่ให้การปกป้องหลัวซิวเป็นอย่างดี พี่เสี่ยวหลัว ขอบคุณสำหรับยาสร้างฐานปราณ ที่ส่งมาให้ข้าผ่านผู้อาวุโสตันมาแล้ว ลู่บิงหยาส่งเสียงกระซิบนางไม่ได้มากมายอยากจะพูดกับหลัวซิวแต่เพราะยังคงมีอาจารย์ของนางอยู่ที่นี่ หญิงสาวจึงรู้สึกไม่สะดวกใจในการเอ่ยออกมา หลัวซิวเอื้อมมือไปบีบนางเล่น ก่อนที่จะส่งยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้ายังมีอีกหลายเม็ดให้เจ้าเอาไปเถอะ พูดจบหลัวซิวก็หยิบยาสร้างฐานปราณ4 เม็ดส่งให้ลู่บิงหยา การที่หลัวซิวหยิบยาสร้างฐานปราณออกมาโดยไม่มีความลังเล ซ้ำยังให้มากถึง4 เม็ด ย่อมทำให้หลิวมิ่งเอ๋อและลู่มิงหยาอดที่จะตกตะลึงไม่ได้ เมื่อยาสร้างฐานปราณทั้ง4 เม็ดอยู่ในมือตนเองลู่มิงหยาก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจเป็นอย่างยิ่ง นางยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวว่าพี่เสี่ยวหลัวท่านเก็บไปใช้เองเถอะ ตอนนี้ข้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ หรือถ้าท่านไม่เอาไว้ใช้เองก็นำไปมอบให้กับน้องสาวร่วมสาบานของท่านก็ได้ หลัวซิวเอง ก็มีความคิดที่จะไปหาหลิงโยหลานมานานแล้ว แต่หุบเขาน้ำแข็งบรมหนาวที่นางอยู่นั้นห่างไกลมากเกินไปอีก เขาเองก็ยังไม่มีโอกาสได้ติดต่อกับนางเลยด้วยซ้ำข้าเองก็กำลังจะไปที่หุบเขาน้ำแข็งบรมหนาวอยู่พอดี หากเจ้าต้องการจะมอบยาสร้างฐานปราณให้หญิงงามผมขาวผู้นั้น เจ้ามาฝากไว้ที่ข้าเถอะ หุบเขาน้ำแข็งบรมหนาว ไม่ใช่สถานที่ผู้ใดทั่วไปจะเข้าถึงได้ง่าย เจ้าคงเข้าไปได้ลำบากแล้ว หลิวมิงเอ๋อกล่าว หลัวซิวพยักหน้าและนำยาสร้างฐานปราณทั้ง4 เม็ดใส่กล่องก่อนยื่นส่งให้หลิวมิ่งเอ๋อ ขอบคุณมากเลยขอรับ ต้องรบกวนท่านผู้อาวุโสมากแล้ว หลัวซิวกล่าวด้วยน้ำเสียงขัดเขินเล็กน้อย หลิวมิ่งเอ๋อยิ้มรับด้วยความอ่อนโยนไม่ต้องเกรงใจ เพียงแต่เมื่อใดที่ข้าต้องการให้เจ้าช่วยหลอมยาสร้างฐานปราณให้ข้า เจ้าอย่าปฏิเสธคำขอของข้าก็เป็นพอ ข้าจะปฏิเสธท่านได้อย่างไร ในเมื่อผู้อาวุโสหลิวมิ่งเอ๋อดูแลลู่มิงหยาเป็นอย่างดีมาตลอดซ้ำยังมีหน้าตางดงามขนาดนี้ ยังจะมีผู้ใดปฏิเสธท่านได้ลงคอหรือไม่ หลัวซิวตอบกลับไปอย่างไร้ยางอาย คนที่ต้องไปจึงกลายเป็นลู่มิงหยา รอยยิ้มของหลิวมิงเอ๋อพันสยายตัวบนใบหน้าเพิ่มขึ้นมากขึ้น ยิ่งทำให้นางดูงดงามและมีเสน่ห์เย้ายวนใจมากกว่าเดิม เจ้าเป็นคนปากหวานเช่นนี้มีหน้าเล่า มิงหยาน้อยของข้าถึงได้ลุ่มหลงเจ้าอย่างไม่ลืมหูลืมตา ท่านมาที่นี่เพราะต้องการเกราะวัชระเท่าทมิฬเหมือนกันใช่หรือไม่ หลัวซิวถาม หลัวซิว ไม่ได้เรียกผู้อาวุโสอีกต่อไปแต่กลับเรียกนางว่าพี่เหมิงเอ๋อ แทนซึ่งหลิวหมิงเอ๋อก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่คือครั้งแรกที่มีผู้คนใจกล้าเรียกหานางเช่นนี้ และดูเหมือนว่าหลิวหมิงเอ๋อเองก็รู้สึกยินดีที่ถูกเรียกเช่นนี้ ใช่แล้วเจ้าล่ะ แต่เจ้าควรจะมาพร้อมกับพวกกู่ตงเฉิน เพื่อความปลอดภัยไม่ใช่หรือ โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาที่ประตูเขตมิติลึกลับเปิดออก หลิวหมิงเอ๋อกล่าวถาม สีหน้าของนางจริงจังขึ้นมาทันทีเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ หลัวซิว ถอนหายใจเบาๆก่อนจะตอบว่า ดูเหมือนว่าเกาะวัชระเต่าทมิฬจะทำให้ผู้คนหลายสำนักอยู่กันไม่เป็นสุข ข่าวว่ากำลังจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้น ข้าแค่ต้องการมาสำรวจดูก่อนเท่านั้นขอรับ ลู่หมิงหยา กุมมือของหลัวซิวแนบแน่นมากขึ้น ขณะกระซิบด้วยความเป็นห่วง พี่เซียวหลัวเช่นนั้น ท่านเดินทางเข้าไปพร้อมกับพวกเราดีหรือไม่ ตัวท่านจะได้ปลอดภัยมากขึ้น พวกของท่านกู่ตงเฉินคงต้องคอยรับมือกับพวกศัตรูจำนวนมาก พวกเขา ไม่มีเวลามาดูท่านอย่างแน่นอน นอกจากนี้สำนักเฉินอู่และสำนักปราบอสูร ก็ยังหมายหัวท่านอยู่ด้วย หลิวหมิงเอ๋อพยักหน้าพร้อมกับสนับสนุน เจ้ามาอยู่กับพวกเราเถอะ รับรองว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่ ข้าเองก็มีฝีมือไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่ากูจงเฉินได้สักนิด พี่หมิงเอ๋อ ตกลงว่าท่านเองก็ตั้งใจจะแย่งชิงเกาะวัชระเต่าทมิฬด้วยเช่นกันหรือไม่ หลัวซิวจ้องมองใบหน้างดงามเหนือคำบรรยายนั้น ถูกแล้ว แต่ก็เพื่อไม่ไปตกอยู่ในมือของฝ่ายอธรรมเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สำนักเฉินอู่และสำนักปราบอสูร ก็ชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างธรรมะอาธรรมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ดังนั้น เจ้าสำนักไทอู่ที่ต้องเฝ้าระวังพวกเขาเป็นพิเศษ หลิวหมิงเอ๋อตอบผางนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยกิริยาชดช้อย ก่อนจะรินน้ำชาจากกาใส่ถ้วย ไม่ต้องยืนแล้วมานั่งดื่มชาที่นี่เถอะ หลิวหมิงเอ๋อยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน หลัวซิวตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์กำลังรินน้ำชาด้วยตัวเองให้เขา ลู่บิงหยาจูงมือหลัวซิวเข้าไปนั่งที่โต๊ะอย่างรวดเร็ว พี่เซียวหลัว บุปผาที่นำมาทำเป็นน้ำชาถ้วยนี้ ข้าเป็นคนปรุงเองท่านลองชิมดูสิ ลู่บิงหยายิ้มออกมาอย่างอ่อนหวานก่อนยื่นถ้วยชาให้หลัวซิว เมื่อรสของชาสัมผัสที่ปลายลิ้น กลิ่นหอมสดชื่นก็กระจายไปทั่วจากปากสู่หัวใจ หลัวชิวอดที่จะชื่นชมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ สุดท้ายเขาก็ต้องกล่าวมาว่าไม่อยากเชื่อเลยว่า เทพธิดาที่ซุกซนอย่างเจ้าน่ะจะมีฝีมือถึงเช่นนี้ สมแล้วที่ท่านพี่เมืองเอ๋อมักจะเก็บเจ้าไว้ใกล้ตัวเสมอ ข้าไม่ได้ซุกซนเสียหน่อย ลู่บิงหยาแลบลิ้นแผลบพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ถ้าข้าจะซุกซนก็เป็นเพราะเรียนรู้มาจากท่านนั่นแหละ เมื่อเห็นสองหนุ่มสาวหยอกเย้ากันด้วยความสนิทสนม หลิวหมิงเอ๋อก็ยิ้มแย้มออกมาด้วยความสบายใจ แต่ยามที่นางจ้องมองไปยังหลัวซิว ดวงตาอันงดงามผู้นั้นเปล่งประกายแปลกประหลาดอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้น หลิวหมิงเอ๋อก็ปล่อยให้หลัวซิวและลู่หมิงหยาได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามลำพัง สองหนุ่มสาวถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และผลัดกันบอกเล่าเรื่องราวที่ตนเองได้เผชิญมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลัวซิวประหลาดใจไม่น้อยเมื่อว่าลู่หมิงหยาแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด ในขณะนี้นางมีพลังอยู่ในแดนสัจยุทธระดับ3แล้ว ซึ่งเป็นขอบเขตพลังที่สูงกว่าเขามากทีเดียว เมื่อรัตติกาลมาเยือน หลัวซิวและลู่หมิงหยานั่งโอบกอดกันอยู่ในห้องโถงเล็กใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความอาลัยและเศร้าโศก นางกล่าวเบาๆข้างหูเขาว่า พี่เซียวหลัว ท่านแน่ใจหรือไม่ว่าจะไม่เดินทางเข้าสู่เขตลึกลับของพวกเขาตอนวินมาพร้อมกับพวกเรา หลัวซิวพยักหน้าด้วยความเคร่งขรึมมิงหยา ให้อภัยข้าด้วยเถอะนะ แต่มีบางอย่างที่ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้ ข้ายังมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นข้าถึงต้องไปคนเดียว แม้ว่าลู่หมิงหยาจะรู้สึกเป็นห่วง แต่นางก็รู้จักหลัวซิวดี หญิงสาวจึงคลี่ยิ้มอ่อนโยน และประทับเรียวปากลงบนแก้มของเขาด้วยความนุ่มนวล ท่านไม่พูดเช่นนี้อีกเป็นอันขาด ท่านต้องกลับมาให้ได้อย่างปลอดภัย เวลานี้ฝั่งของเรายังไม่แข็งแกร่งพอก็จริง แต่ก็เชื่อสักวันหนึ่งพวกเราจะต้องไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของยุทธภพได้อย่างแน่นอน นี่คำสัญญาที่พวกเรามีไว้ให้กัน ตอนเป็นวัยเด็กไม่ใช่หรือ หลัวซิว ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ก่อนที่จะจูบลู่หมิงหยาอีกครั้งด้วยความรัก หลังจากนั้นจึงกระโดดออกจากหน้าต่างและเดินทางมุ่งหน้าไปที่เขาต้องทำโดยไม่รอช้า เมื่อมองจากระยะไกลภูเขาเต่าทมิฬ ก็ดูเหมือนเต่ายักษ์ที่นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นดิน มันเป็นภูเขาหินขนาดใหญ่โตมโหฬาร และบริเวณเชิงเขาก็มีกระโจมตั้งเรียงรายอยู่จำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าผู้คนเหล่านี้ ล้วนมาปักหลักเพื่อรอให้ประตูมิติลึกลับประจำภูเขาเต่าทมิฬเปิดออก และด้วยความที่เป็นเขตลึกลับ ผู้คนส่วนใหญ่ จึงไม่ได้มาตามหาเกราะวัชระเต่าทมิฬเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขายังมาแสวงหาวัตถุล้ำค่าในเขตลึกลับนั้นด้วย และเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นเขตลึกลับ ก็ต้องมีพลังวิญญาณอันเข้มข้น ซึ่งเอื้อต่อการกำเนิดสมุนไพรและทรัพยากรล้ำค่า ขอเพียงพบเจอสมุนไพรระดับสูงสักต้น คนผู้นั้นก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีโดยปริยาย เหลือสิว ปล่อยจิตหยั่งรู้ออกไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ และพบว่าผู้คนที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพียงคนที่อยู่ในระดับ 9 หรือระดับ 10 เท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีนักยุทธเขตแดนสัจยุทธปะปนอยู่ด้วยเช่นกันมังกรน้อย บัดนี้เราสามารถเข้าไปได้แล้วหรือไม่เหลือซิวถามขึ้น แม้ในขณะนี้จะเป็นเวลากลางคืน เขาก็ยังสามารถมองเห็นถ้ำน้อยใหญ่จำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นทางเข้าสู่พื้นที่ด้านในของภูเขาเต่าทมิฬ อย่างไม่ได้ เขตลึกลับจะเปิดตัวเมื่อมีสัญญาณชัดเจนเมื่อถึงเวลานั้น พลังภายในเขตลึกลับจะหลั่งไหลออกมา จนทำให้บางส่วนของประตูมิติอ่อนแอ มีแต่ต้องรอจนถึงช่วงเวลานั้น ข้าถึงจะนำเจ้าเข้าไปได้ หลงเสวียอี้กล่าว หลัวซิวทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบภูเขาเต่าทมิฬ เพื่อหาทางเข้าสู่ด้านในแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ผ่านไปอีกหลายวัน มีผู้คนมารวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อหลัวซิวเข้าไปชวนคุย หาข้อมูล จึงได้รู้ว่ากว่าที่ประตูมิติเขตลึกลับจะเปิดออกก็ต้องรอไปอีก1 เดือน 10 วันผ่านไป บริเวณพื้นที่เชิงเขาเต่าทมิฬเต็มไปด้วยกระโจมที่หลากหลายรูปแบบมีทั้งกระโจมหรูหราไปถึงกระโจมที่เรียบง่ายนอกจากนี้หลัวซิวยังเห็นกระโจมของจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคาดว่าหลิวเมิ่งเอ๋อและหลู่มิงหยาน่าจะอยู่ในนั้น บัดนี้ มีสำนักน้อยใหญ่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แต่หลัวซิวกลับไม่เห็นกระโจมของสำนักเฉินอู่สำนักไท่อู่และสำนักปราบอสูรแม้แต่กระโจมเดียว ซึ่งทำให้เขารู้สึกอดแปลกใจไม่ได้ กระโจมหลายหลังมักจะประทับตราสัญลักษณ์ประจำสำนักเพื่อแสดงตัวตนอย่างชัดเจน คนของสำนักปราบอสูรสำนักเฉินอู่น่าจะมาถึงแล้ว แต่เพราะถูกห้ามปรากฏตัวในทวีปไทอู่พวกเขาจึงต้องซ่อนตัว สำนักไทอู่คงต้องกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ก็เลยไม่แสดงตัวเช่นกันซูเมเหยาวิเคราะห์ หลัวเซียวคิดว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากทีเดียว ในหลายวันที่ผ่านมา เมื่อใกล้ถึงช่วงเวลาที่ประตูมิติกำลังจะเปิดออกหลงเซียวอี้ก็แทบจะไม่พูดอะไรด้วยว่ากำลังมุ่งมั่นตั้งสมาธิอยู่กับการตรวจสอบจุดที่มวลพลังของประตูมิติอ่อนแอที่สุดในเขตมิติลึกลับอย่างเต็มที่ หลัวซิว ขึ้นมาซ่อนตัวอยู่ในถ้ำบนภูเขา ทอดสายตามองลงไปกระโจมที่อยู่เบื้องล่าง เขาจำเป็นต้องหาตัวของพวกกู่ตงเฉินให้เจอ ส่วนลู่บิงหยานั้นหลัวซิวไม่ได้แวะไปหาด้วยเกรงว่าหากแวะไปแล้วหลิวไม่ อาจจะบังคับให้เขาอยู่ต่อ ทันใดนั้น สายตาของหลัวซิวสะดุดเข้ากับเงาร่างที่ดูคุ้นเคย เขาเพ่งมองด้วยความตั้งใจ ปรากฏว่าคนผู้นั้นเป็นชายหัวโล้นวัยกลางคน ที่เพิ่งเดินออกมาจากกระโจมหลังหนึ่ง ตอนที่หลัวซิวเข้าไปในเขตลึกลับมังกรสวรรค์ เขาเคยเจอชายคนนี้มาก่อน ชายหัวโล้นเป็นคนจากสำนักปราบอสูรซึ่งตามกฎแล้วหากลูกศิษย์จากสำนักนี้ปรากฏตัวในทวีปไทอู่ก็ต้องถูกจับกุมทันที นั่นมันเจ้าหัวโล้นที่เคยคิดจะฆ่าเรานี่ หลัวซิวรู้สึกโกรธแค้นก่อนกระโดดออกจากถ้ำ มุ่งหน้าไปยังกลุ่มกระโจนที่พักทางเชิงเขา หลังเดินหาอยู่ในกลุ่มกระโจนได้ไม่นาน หลัวซิวก็เผชิญหน้ากับชายหัวโล้นผู้คนนั้นสมปรารถนาคนนั้นไม่เห็นว่ามีคนมาขวางทางตนปากกำลังจะตวาดออกไป แต่เมื่อเห็นใบหน้าของหลัวซิว ชายหัวโล้นก็หยุดชะงักเนื่องจากเขาสามารถจดจำใบหน้าของหลัวซิวได้อย่างแม่นยำ เพราะหลัวซิวเคยฆ่าศิษย์น้องหญิงของเขาต่อหน้าต่อตามาแล้ว และยังเกือบจะฆ่าเขาด้วยดังนั้น ใบหน้าของหลัวซิวจึงถูกวาดลงในใบประกาศจับซึ่งเขาเป็นคนคอยจัดการทั้งหมด ชายหัวโล้นคนนี้มีนามว่าเจิ้งเจิ้นหมิง เป็นนักยุทธแดนสัจยุทธระดับ3หลัวซิวเคยสืบเรื่องของเขามาบ้างแล้ว ไม่ทราบว่าลูกศิษย์สำนักปราบอสูรกล้ามาปรากฏตัวในทวีปไทอู่เช่นนี้ได้อย่างไร หลัวซิวกล่าวพร้อมกับหัวเราะเยาะ ทุกคนในสำนักปราบอสูรรู้ดีถึงสิ่งที่หลัวซิวทำในช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้พวกเขายังทราบอีกว่าหลัวซิวก้าวเข้าสู่แดนสัจยุทธและเป็นนักหลอมโอสถระดับ4ข่าวนี้ทำให้ผู้คนในสำนักปราบอสูรตกใจอย่างแท้จริง และยิ่งต้องการกำจัดหลัวซิวไปให้พ้นทางมากกว่าเดิม หลัวซิวอยู่ทางนี้ เจิ้งเจิ้งหมินพันตะโกนเสียงดังเมื่อตั้งสติได้ด้วยความที่หลัวซิวเป็นบุคคลที่สำนักปราบอสูรและสำนักเฉินอู่ต้องการชีวิต มีค่าหัวสูงถึง3 ล้านผึกวิญญาณ ผู้คนจำนวนมากจึงอดเป็นกังวลไม่ได้ว่าหากตนเองต้องเผชิญหน้ากับหลัวซิวขึ้นมาจริงๆ ตนเองจะสามารถรับมือได้หรือไม่ ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีผู้ใดกล้าลงมืออย่างวู่วาม เสียงร้องตะโกนของเจิ้งเจิ้นหมิงดังกึกก้องสถานไปทั่วภูเขาเต่าทมิฬ มวลอากาศเกิดความปั่นป่วน ผู้คนที่กำลังพักผ่อนอยู่ในกระโจมต่างรีบวิ่งออกมาตามเสียงคำราม บางคนอยากจะมาล่าค่าหัว ในขณะที่บางคนต้องการมาดูให้เห็นกับตาตนเองว่าหลัวซิวมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และชายหนุ่มจะมีระดับฝีมือแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าเปลี่ยนเป็นเจ้า เจ้าคงหนีไปแล้วสินะ หลัวซิวยืนสงบนิ่งสีหน้าไร้ความรู้สึกใดๆมือกำหมัดราวกับพร้อมที่จะลงมือทุกเมื่อ เจิ้งเจิ้นหมิง เป็นนักยุทธแดนสัจยุทธระดับ3เขาย่อมไม่หวาดกลัวเด็กหนุ่มที่เพิ่งก้าวเข้าสู่แดนสัจยุทธอันดับแรก แม้ว่าหลัวซิวจะเป็นนักหลอมยาและเป็นยอดฝีมือที่ผู้คนกล่าวถึงอย่างมากมาย แต่ในสายตาของเจิ้งเจิ้นหมิง หลัวซิวก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่อ่อนหัดคนหนึ่งเท่านั้น การที่เขาเปิดเผยตัวตนของหลัวซิวเมื่อครู่นี้เป็นการเล่นสงครามประสาทกับหลัวซิว ยังเป็นแผนการกระชากตัวศิษย์ของสำนักที่อู่ที่ซ่อนตัวให้ออกมาอีกด้วย ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าคงจะไม่เลือกตายแบบนี้ เจิ้งเจิ้นหมิงหัวเราะเยาะเย็นชา ขณะที่มองดูผู้คนที่ลุมล้อมรอบกายพลางพยักหน้าด้วยความพอใจนี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ กระโจมที่อยู่ใกล้บริเวณถูกพับเก็บอย่างรวดเร็ว หากนักแดนสัจยุทธสองคนเปิดฉากต่อสู้กันที่นี่ อย่าว่าแต่ผ้ากระโจมเลยต่อเป็นบ้านเรือนที่แข็งแรงก็อาจพังทลายไม่เหลือชิ้นดีเช่นกัน เจ้าเป็นศิษย์ของสำนักปราบอสูรในฐานะศิษย์ของสำนักไทอู่เมื่อพบศิษย์ในสำนักของเจ้าข้าไม่มีทางเลือกอื่นต้องจับกุมเจ้า หากเจ้าไม่ยอมให้ความร่วมมือแต่โดยดีข้าก็ทำได้เพียงต้องฆ่าเจ้าเท่านั้น หลัวเซียวพูดด้วยความเยือกเย็น คำพูดทุกคำพูดทำให้ผู้คนรอบข้างส่งเสียงฮือฮาโห่ร้อง ชายหนุ่มที่เพิ่งบรรลุแดนสัจยุทธกับกล้าประกาศตัวว่าจะฆ่านักยุทธแดนสัจยุทธระดับ3สำหรับพวกเขาแล้วนี่มันเพียงคำพูดที่โอ้อวดของเด็กน้อย ที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงทุกคนนึกไม่ถึงว่ายอดฝีมือรุ่นใหม่ในตำนานจะกลายเป็นผู้หยิ่งยโสโอหังเช่นนี้ อาจารย์ท่านว่าเราควรลงไปช่วยพี่เซียวหลัวหรือไม่เจ้าคะ ลู่บิงหยาถามขณะที่นางยืนอยู่บนยอดเขาเคียงข้างเหลียวหมิงเอ๋อทั้งคาดผ้าคลุมหน้าสีขาวเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริง ไม่ต้องห่วง หากเขาเกิดปัญหาจริงๆพวกกูตรงเฉินที่หลบตัวซ่อนอยู่ก็คงออกมาช่วยเขาเอง เหลียวหมิงเอ๋อจ้องมองไปที่หลัวซิวด้วยสายตาที่จริงจัง ก่อนหน้านี้นางเองก็ได้ยินแต่เรื่องเล่าว่าหลัวซิวสามารถสร้างเรื่องราวต่างๆได้สำเร็จ แต่ไม่เคยเห็นความสามารถของเขาด้วยตาตัวเองสักที นี่จึงเป็นโอกาสที่นางจะได้รู้ว่าหลัวซิวที่หลายคนกล่าวขวัญ จะมีความสามารถสูงส่งสมคำร่ำลือหรือไม่ เจิ้งเจิ้นหมิง มั่นใจในความแข็งแกร่งของตนเอง ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวต่อหลัวซิวแต่อย่างใดซ้ำเขายังรู้สึกตื่นเต้นหากเขาสามารถฆ่าหลัวซิวต่อหน้าผู้คนได้สำเร็จ ไม่เพียงแต่จะได้รางวัลค่าหัวหลัวซิวเท่านั้น เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งทวีปเฉินอู่ และสมบัติบนตัวของหลัวซิวทั้งหมดก็จะตกเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว หลัวเซียวจะเด็กประวานซืนรู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ที่เพิ่งจะเข้าสู่แดนสัจยุทธได้ไม่นานกล้าท้าทายแดนสัจยุทธอันดับ3เช่นนี้ ข้าได้ยินมาว่าเหตุผลที่เข้าสู่แดนสัจยุทธได้ก็เพราะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่ชื่ออูเชียนเชียน ดูเหมือนว่าเขาเคยช่วยเหลือนางไว้ นางจึงได้สร้างยาฐานปราณแก่เขาเป็นการตอบแทน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่ดูเหตุการณ์อยู่ในกลุ่มผู้คนส่งเสียงพูดจาดูถูก หลัวซิว หันขวับไปจ้องมองชายนั้นได้ดูความดุดัน แววตา เผยให้จิตสังหารอันแรงกล้า ก่อนจะถามออกไปด้วยเสียงที่เย็นชาเมื่อครู่เจ้าเป็นคนพูดใช่หรือไม่ ถ้าไม่ข้าแล้วจะทำไม ข้าเองเป็นศิษย์ของสำนักเฉินอูแต่จะมีปัญหาเข้ามาเลย ชายหนุ่มกล่าวอย่างเย้ยหยัน เขาเป็นนักยุทธแดนสัจยุทธระดับสองจึงไม่มีความหวั่นเกรงหลัวซิวเลยแม้แต่น้อย